วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะการสองปุคโล วันนี้เราจะศึกษาปัจจนิกะในอนุโลมปุจฉาคู่ทุกข์กับมรรค เปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด สันนิษฐานทุกข์ไม่เคยเกิด สังสยะท่อนแรกแต่มรรคเคยเกิด ท่อนที่สองมรรคก็ไม่เคยเกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานนะ ทุกข์ไม่เคยเกิด เราก็ดูวิถี วิถีการสองปุคโลของสัจจะ ประกอบไปด้วยนะ ใหม่ๆนี่ต้องดูบ่อยๆนะ ใหม่ๆนี่ต้องดูบ่อยๆ ดูไปจนถึงขั้นว่าไม่ต้องดูนั่นแหละ แต่ถ้าหยุดดูตั้งแต่แรกเนี่ยนะ ชีวิตก็จะดูไม่ได้นะ เพราะว่า ไม่ได้ดูก็เลยดูไม่ได้ ใหม่ๆเราจะต้องดูวิถีประกอบไปบ่อยๆนะ ในวิถีหรือในตาราง การสองปุกโลของสัจจะเนี่ย ก็จะมีแค่สามตัวเลขเท่านั้นนะ หนึ่งคือสุทธาวาส สองคือจตุปัญจะที่เหลือหรือที่นอกจากสุทธาวาส สามคืออสัน แล้วก็สำหรับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองหรือสำหรับสุทธาวาสกับจตุปัญจะที่เหลือ เราก็จะแบ่งนะ จะแบ่งเป็น <coughs> ตามจริงก็หมายเลขสามด้วยแหละนะ เราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มข้างบนเนี่ยนะ กลุ่มข้างบนเนี่ย เราแบ่งเป็นกลุ่มไม่ได้มรรค ส่วนกลุ่มข้างล่างเราแบ่งเป็นกลุ่มได้มรรคอ่า แล้วก็จากนั้นนะ จากนั้น ก็ให้เราดูไปตามลำดับนะ ตอนนี้สันนิษฐานต้องการทุกข์ไม่เคยเกิด พอเราดูแล้วเนี่ย ดูไปทีละตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ไปเลยนะ มันก็จะมีจุดเดียวที่ทุกข์ไม่เคยก็คือปฏิสนธิของสุทธาวาส จุดเดียวเท่านั้นนะ ปฏิสนธิของสุทธาวาสทุกข์ไม่เคย นอกนั้นนะ นอกนั้นทุกข์เคยหมดเลยนะ ดังนั้นทุกข์ไม่เคยเกิดก็ได้หมายเลขหนึ่งสุทธาวาสตำแหน่งปฏิสนธิ ตำแหน่งปฏิสนธิ นะ เราก็ใส่เครื่องหมายทุกข์ไม่เคยนี่ตรงกันเลยนะ เครื่องหมายข้างหน้าเป็นของสันนิษฐาน ข้างหลังเนี่ยเป็นของสังสยะ ทุกไม่เคยได้ปฏิสนธิของสุทธาวาสนะ จากนั้นจากนั้นนอกนั้นไม่มีเลยนะเนี่ยทุกไม่เคยมีอยู่ตำแหน่งเดียวนะหมายเลขหนึ่งสุทธาวาสตำแหน่งปฏิสนธิเท่านั้น นะ สังสยะท่านแรกต้องการอะไรต้องการองค์ธรรมที่แต่มักเคยเกิด แต่มักเคยเกิดปฏิสนธิของสุทธาวาส มักเคยไหม มักไม่เคย จำไว้เลยนะในสุทธาวาสเนี่ย มักเคยตั้งแต่ อรผหรืออรหัตผล นะ แต่ถ้าเป็นจตุปัญจะเนี่ยก็จะมีสองชุดนะ ชุดได้มรรคในภพก่อนมาแล้วเนี่ยนะก็ตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงจุติก็คือตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ถ้าชุดที่กลุ่มที่ได้มรรคในภพนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ตั้งแต่ ผล นะที่เกิดต่อจากมรรคนั้นๆแต่ว่าสันนิษฐานในคู่ปุจฉานี้เนี่ย ได้ตำแหน่งปฏิสนธิของสุทธาวาสมาตำแหน่งเดียว ดังนั้น องค์ธรรมที่สังสยะท่อนแรกคือมรรคเคยเกิดเขาต้องการเราก็ต้องไปดูที่นี่นะเราไปดูในวิถีไม่ได้แล้วถ้า ถ้าสันนิษฐานให้องค์ธรรมใดมานะ สังสยะต้องการอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูในสันนิษฐานเท่านั้นนะไปดูนอกสันนิษฐานไม่ได้นะ มรรคเคยเกิดพอเราไปดูในองค์ธรรมที่สันนิษฐานให้มาคือปฏิสนธิของสุทธาวาสถามว่าปฏิสนธิของสุทธาวาส มรรคเคยไหมไม่เคย มรรคไม่เคย นะ ถ้าจะเคยต้องเป็นอรผของสุทธาวาสอันนั้นเคยก็แสดงว่าสังสยะ ท่อนที่หนึ่งเนี่ยไม่มีคำตอบ ถ้าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบ ก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียว ตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิษฐานบทยังไงอย่างนั้น เมื่อใดที่องค์ธรรมของสังสยะ นะตรงกันกับองค์ธรรมของสันนิษฐานทุกประการไม่มีขาดไม่มีพร่องอย่างนี้อย่างนี้ นะให้วิสัชนาว่าอามันตาแปลว่าใช่ ความจริงใช่เนี่ยมันน้อยไปต้องตอบว่าใช่เลยใช่เลยนะ ก็คือมีแต่องค์ธรรมของสังสยะที่มักไม่เคยเกิดซึ่งมันตรงกับองค์ธรรมของสันนิษฐานทุกประการก็คือตำแหน่งปฏิสนธิของสุทธาวาสเหมือนกันเลย นะ กำลังเกิดในสุทธาวาสนั่นเองนะ กำลังเกิดในสุทธาวาสบุคคลก็ต้องเป็นอนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งอุปาทกณะของรูปาวจระปัญจมาฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบ กามชกลาภสี่กับสุทธาวาสภูมิห้า ง่ายง่ายนะ ง่ายง่าย เราก็จะอ่านไปพร้อมๆกันนะพยายามสังเกตไปด้วยอะไรด้วยนะ บางทีเนี่ย เราไม่ได้อยู่หน้าจอเราไม่ได้อยู่ หน้าหนังสือ เราก็สามารถที่จะระลึกนึกถึง นะบทเรียนต่างๆได้นะ แล้วการที่เราใช้ วิธีการระลึกนึกถึงหรือคิด คิดเรียกว่าคิดลอยๆหรือคิดในอากาศ นะ ก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ย ทำความเข้าใจได้มากขึ้น จำได้มากขึ้น นะ มันอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ว่าเราไม่ค่อยระลึกนึกถึงเราไม่ค่อยคิด นะส่วนใหญ่เราก็จะ เปิดหนังสืออ่านไปมันจำไม่ค่อยได้นะมันเข้าใจก็ ไม่ละเอียดพอเราต้องใช้ระบบระลึกนึกถึงหรือคิด คิดข้อมูลในอากาศด้วยนะคิดข้อมูลในอากาศหรือคิดลอยๆ ก็คือคิดถึง เช่นคิดถึงวิธีการสองปุคโลด้วยว่ามันมีกี่ตัวเลขมันมีกี่กลุ่มนี้เป็นต้นแล้วก็ทุกเคยตั้งแต่ไหนหมายเลขหนึ่งทุกเคยตั้งแต่ไหน ใช่ไหม สมุเคยตั้งแต่ไหนมรรคเคยตั้งแต่ไหนหมายเลขสองก็เช่นเดียวกันหมายเลขสามก็เช่นเดียวกันเนี่ยคิด คิดคิดภาพไปนะที่เราดูดูแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะทำให้เข้าใจ นะได้แม่นยำขึ้นนะแล้วก็ลืมยากด้วยนะ เอาละมาอ่านพร้อมกัน ยัสสะยัตถะทุกขสัจจังนุปัจฉิทธาตัสสะตัทธะมัคคะสัจจังนุปัจฉิทธาติทุกขสัจจะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด มรรคสัจจะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันทยาบทได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งอุปาทกณะของรูปาวจระปัญจมฌานปฏิสนธิจิตหนึ่ง เจตสิกสามสิบกัมมชกลาภสี่กับสุทธาวาสภูมิห้า สาธุ